ใด่พี่น้องมันนี้ทีมงานเฮียเขาวรถตู้คนทรงไทยแล้วน้องแต่ใเอาเครื่องเขาคล้องน้องเครื่องคล้องทีพี่น้องผากมาเนาะในงอดวันที่สี่ฮาวันที่สามสิบนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้หอดกุ้งรั่งไหนน้อทีมงานเทียขาวรถตู้คนทรงไทยแล้วครับแต่คันเนี่ยเครื่องเนี่ยคล้องเนาะงมันนี้ก็ถือวันที่หนึ่งน้องอื่นนี่ที่สองนี่ทีได้จัดทรงให้สารวัตรกับจับประทัดเครอพี่น้องเด้อ ี่น้องไร้ที่ว่าอูโตว,วา่าฝากเครื่องฝาคล้องมาน้อน,น้ำชึง่งงานเทียขาวประตูมันทรงไถล้านน้องในหอดวันที่24หาวันที่30มสิบนอ่อมีน้องให้แจ้งพี่แจ้งน้องฟังล่างฮอเดอร์มือชึ่งงานเทาสิได้จัดส่งให้สารวัตรจัมปสัสก์วันที่อทอสองนอ่อมีสามนี่แมนสวรรค์นัเขตยขมวนเด้อพี่น้องเด้อหาเพื่อนฝาคล้องเด้อพี่น้องเด้อ